เครื่องแนมภาคกลาง เครื่องแนมคือกับข้าวอื่นที่นำมากินเสริมกับกับข้าวหลัก ทำให้กินอาหารอร่อยยิ่งขึ้น เครื่องแนมจึงมักมีรสต่างไปจากกับข้าวหลัก เช่น เปรี้ยวกินกับหวาน เผ็ดกินกับเค็ม เครื่องแนมมีหลายประเภท เป็นต้นว่า ปลาย่าง แนมได้ทั้งปลาเค็มและปลาสด มักแนมปลาเค็มย่างกับแกงเผ็ดหรือเครื่องจิ้ม ส่วนปลาสดย่างกินกับเครื่องจิ้ม เช่น ปลาดุกย่างกินกับสะเดาน้ำปลาหวาน ปลาทอด แนมกับเครื่องจิ้มต่างๆ กินกับผักเช่น น้ำพริกกะปิ แนมด้วยปลาทูทอด กุ้งเผา กินได้กับน้ำพริกทุกประเภท และเครื่องหลน กุ้งฝอยชุบแป้งทอด กินกับขนมจีนน้ำพริก หมูหวาน ประยุกต์มาจากหมูผัดซีอิ๊วของคนจีน คนไทยนำมากินเป็นเครื่องแนมกับแกงส้ม หมูทอด นิยมกินกับยำ แต่ถ้าเป็นหมูเค็มทอด จะแนมกับแกงเผ็ด เนื้อเค็ม มักแล่เป็นชิ้นบางๆ ปิ้งหรือทอดจนกรอบ กินเป็นเครื่องแนมกับแกงเผ็ด หรือเครื่องจิ้ม เนื้อทุบ คือเนื้อปิ้งหรือเนื้อทอด นำมาทุบให้นุ่ม กินกับแกงต่างๆ และเครื่องจิ้ม ไข่ต้ม นิยมต้มแบบยางมะตูม แนมกับน้ำพริกที่มีรสเผ็ดจัด และแนมกับขนมจีนน้ำพริก ขนมจีนน้ำยา ไข่ลูกเขย นำไข่ต้มมาทอดจนผิวเหลืองกรอบ ราดน้ำรสเปรี้ยวอมหวาน โรยหอมเจียว กินเป็นของแนมกับแกงส้ม ไข่เจียว ไข่เจียวที่อร่อย เวลาทอดต้องใส่น้ำมันให้พอดี และร้อนจัด ทอดเสร็จกินร้อนๆ กินอย่างไทยนับเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่แสดงอุปนิสัยอันละเอียดประณีต และยังบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติรอบตัวได้เป็นอย่างดี